เราเกี๊ยวในกรอบไหมคะโอ๊ต
ก็ได้อยู่นะมึงอร่อย
อะไรนะคะ เราชิมเนยกรอบกันค่ะ
ตอนแกงเนยกรอบนะคะอร่อยนะ
นี้เรามาในธีมนักกีฬานะคะ ก็หลังจากเล่นแบดก็มาตะลุยเยาวราชต่อ ตามหาของกินค่ะ
ค่ะก็เยาวราชก็คนเยอะเหมือนเดิม คนเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปตามหาของกินเมื่อกี้แวะซื้อลอตเตอรี่อีกแล้ว ทุกคลิปโอ๊ตจะซื้อลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกิน สู่เยาวราชนะคะไม่หูฉลามตอนนี้มีที่จอดรถอยู่นะช่วงนี้เวลาประมาณกี่โมงเนี่ยสองทุ่มนะ ช่วงโควิดนะคะก็มีที่จอดรถอยู่เดี๋ยวเราไปดูว่าจะไปกินอะไรกันต่อนะจ๊ะ มีเล็งอะไรไว้บ้างไหมปลาหมึกอยากกินปลาหมึกใช่อยากกินเหมือนกันเราจะเดินกินนะแล้วก็อาจจะไปซื้อไอ้ไอ้ขนมหวานที่ที่ที่มันเป็นอะไรนะขนมปังที่เออเดี๋ยวซื้อของไปฝากที่บ้านดีกว่า
นี่เยาวราชจริงๆแล้วค่ะตรงนี้ เราก็จะ ไปหาตะลอนของกินนะคะ คนก็เยอะอยู่นะ เรามาในยุคที่แบบต้องปิดแมสนะคะ เคยมาเดินเยาวราชกลางคืนประมาณสามครั้ง คนนี้เป็นคนคนที่สาม ของกินก็เยอะเหมือนเดิมเลย แล้วก็รถก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ
ปลาก็น่ากินนะน่ะ
อาหารมาไวมาก
อร่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อร่อย อร่อย อร่อย
มึงเดี๋ยวก่อนดิ มึงมันยังมาไม่
เยอะมากมีอะไรบ้างหนิง
มีต้มยำรวมมิตร
อ่าฮะ
มีปูผัดผงกะหรี่
ต้มยำทะเล
แล้วก็ปลาหมึกผัดหอยลายเฮ้ยผัดพริกเผา
อ่าฮะ ปลาหมึกผัดพริกเผาเราก็ไม่ใช่เชี่ยวเรื่องอาหารเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอ่า
หอยนางรม
หอยนางรม
อ๋อแล้วสั่งกุ้งด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารกันนะคะ ระหว่างที่เรากำลังตักอยู่นั้น น่าจะหิวแล้วก็อร่อยแน่นอนเพราะเราเพิ่งออกกำลังกายกันมา มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไงบ้าง สหาย
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยกุ้งถือว่าดีนะคะแต่ว่า
แล้วนะ
มีกี่ตัว
เรารู้สึกว่าข้อดีของร้านนี้คือเขาทำเร็วมากๆ
ไม่มีคนเสียสละ
อันนี้จะชิมปลาหมึกนะคะ
ดูนะคะ
<laughs> อุ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน อุ้ย อ่ะอาบูดบูดกินผักเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยครับ
อันนี้ก็ปลอม กินอะไรมายัง มาหาที่จอดรถยากปะ เราจะไปข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะใครมาก็อย่าลืมข้ามตรงทางม้าลายกันนะ จะได้แบบถูกกฎจราจร เขามีทางม้าลายให้เดินนะจ๊ะ จะพาไปสวีทไทม์ เรามาถึงร้านสวีทไทม์แล้วนะคะร้านจะเป็นขายแบบ เอ่อของกินเย็นๆอ่ะขนมหวานอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาดูแต่คนนั้นเรายังหาทางเข้าสั่งไม่เจอเลย นี่ก็จะแบบแปะก๊วยลำไยทับทิมกรอบสลิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ดีมากเลยค่ะแล้วก็แม่ค้าใจดีน่ารักมากๆร้านนี้ อันนี้ก็สี่สิบบาทเอ้ยสามสิบบาทเองนะเนี่ยมีเมนูให้เลือก ร้านเด็ดของเอ่อ
ชื่อบุชแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะออก
ร้านขนมปังนะคะ ก็เลย ห้ามวางทิ้งมั่วซั่วนะคะ เดี๋ยวรอคิวกันค่ะ กูด่านะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทอันนี้จะไปฝากใครหรือเปล่า
แดกสองสามร้อย
แปลว่าของของเขาดีจริงๆค่ะห้ามใครแล้วค่ะเพราะว่าเราเห็นของกินน่ากินมากฟ้ากำลังแวะซื้อ ขนมจีบค่ะไม่มีใครจีบก็กินขนมจีบ ตอนนี้ก็สามทุ่มคนก็ยิ่งเยอะกว่าเดิม เป็นไงบ้างประการท่องเดินท่องหลังจากมาออกกำลังกายมา เหนื่อย
ใช่
แต่ก็ก็เหมือนดีอยู่นะแต่มันร้อนนิดนึง อืมแต่คนยังเยอะอยู่เลยค่ะเวลานี้
ปาท่องโก๋มึงอยู่ไหนอะ
เอ่อฟ้าไปกินอะไรนะคะกุ้ยช่ายแต่มันดูน่ากินกว่ากุ้ยช่ายปกติ ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ค่ะอะไรเน็ตชิม
เออ อันนี้บิงซูลำไยค่ะ
เฮ้ยน่ากินมาก
เล็กว่าเมนูหายไป
เน็ตลองชิมหน่อยค่ะ
เอาชิมดิ
ไม่ให้ให้กินกินแล้วก็บอก
มีป่ะ
<laughs> ชิมให้เพื่อนดูหน่อย
ไม่ไหวแรงว่าไม่
ทดลอง
เราดู react
ไหวอะรอไม่ไหวอะ
เฮ้ย
อร่อยมาก
เฮ้ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ที่สุดแล้วฟ้าล่ะคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาร้านอื่นกินกันนะ
อร่อยกว่า
ก็ไม่หวานนะมึงก็โอเคอยู่
คะ โอเคถ้วยละเท่าไหร่นะ
หกสิบอันเนี้ย
อ๋อเอ้ยน่ากินอ่ะอยากกินอันนี้อยากกินอะไรเย็นๆ
ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวฟ้าจะไปกินค่ะสีสันสดใสมากเลย
เราเกี๊ยวในกรอบไหมคะโอ๊ต ก็ได้อยู่นะมึงอร่อย
อะไรนะคะเราชิมเนยกรอบกันค่ะ
จอยแกงในกรอบไหมคะอร่อยนะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ ก็คือคนเยอะมากค่ะนี่ไงปลาหมึกที่ ตามหาปลาหมึกมากินกันนะคะ
เนี่ยหมึกหมึกที่เธออยากกินอ่ะ
ยาวมากค่ะเน็ตก็เลยถอดใจใช่ไหมเน็ต
มันขายเออมันมันต้องรอปิ้งอีกอ่ะ
ไม่กินแล้ว เออเขาคิวยาวมากแปลว่าเขาคือของเด็ดที่นี่นะคะ ไว้เราจะมาเปิดแข่ง
ก็คือหมึกกัญชา
<laughs>
ดีแล้วกินอิ่มมาแล้วอ่ะ
บุตรเคยมาที่นี่ไหมคะ เคยมาอยู่แล้ว มีอะไรอร่อยที่จะแนะนำ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง ร้านปาท่องโก๋นะคะ
มันต้องกินร้อนๆใช่ไหม
เออเออก็เอาไปอบที่บ้านนี้หรอ แต่ว่าน่ะดูนะ
อบที่บ้านมันก็ไม่ได้แล้วปะวะ
ดูนะ
ได้แล้วครับสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเองค่ะ น่ากินมากๆเลย
ร้อนจ้า
อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ยร้อนอ่ะ
ทำได้
อ่ะได้ได้อยู่ เอามึงมาตั้งสติก่อน มึงมิชลินเสียงดัง
ๆ ของช้อปปิ้งมาเยอะมาก
ของแบบว่าท็อปของเยาวราชทั้งนั้น
เรามาสรุปกันดีกว่าว่าแต่ละคนได้อะไรกันบ้างฟ้าได้เนย กรอบ ลูกชิ้นซาลาเปาบาบาเยอะมากแต่ฟ้าเขายังไม่ได้กินข้าวมานะคะ ก็แบบเยอะก็คือไม่แปลกใจ แต่เน็ตก็กินข้าวมาแล้วนี่แต่ก็
ก็ไม่รู้ว่าก็กดเป็นกดผัก
เขาซื้อเยอะมากอะกับ
มันแยกกระเพาะ
ของมันต้อง
ของกินอืม
แยกกระเพาะ
ซื้อ
อืม
แยกกระเพาะ
เออของมันต้องมีเออ
เอ
แต่เล่าไม่ได้ว่ามา
อ เออ เดี๋ยวจะชิมปาท่องโก๋มิชลิน
เออ
แต่ว่าพวกเราก็ได้กันมานะคะขนม
นี่ครับ
ที่เขาบอกว่าดัง เดี๋ยวเราจะไปกิน ก็คือเคยกินแล้วแหละ
ก็คือดูจากหุ่นนะมึงก็คือเขาผอม
บ้า
เลยซื้อแค่นี้ เออ
ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวเน็ตจะกินมะเนี่ย จะชิมให้ดูวะ
ไปไปไปกิน ตรงไหนอะ เดินไปกินไปไป
เออเออ ได้ได้
อ๋อแต่ว่าเยาวราชสนุกมากเลยวันนี้ได้ของกินเพียบ
แล้วก็ใช่ใช่ ไม่ได้มาเดินนานเนาะในวัยแบบนี้
ใช่
แล้วก็ขอ bye bye ไปกับบรรยากาศก่อนดีมากได้ไปเดินกับเพื่อนๆนะคะ
ต้องมากับเพื่อน
ติดตามเราคลิปหน้าค่ะ อันนี้เที่ยวไปเรื่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ